สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีรถเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ แจ้งก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะ rare item มากๆนะคะ เพราะว่าปีนี้นะคะเพิ่งได้เข้ามาเลยนะคะ กับรถบ้านนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และยังไม่พอนะคะ ราคาวันนี้นะคะ หายจากป้ายแดงไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้นะคะ เรามาตั้งในราคาที่สุดพิเศษแน่นอนนะคะ ได้ตัวรถสีขาวนะคะ มีหลังคาซันรูฟนะคะ เพราะคันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อป อาร์ เอส เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันก่อนเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็คือ Honda นะคะ HR-V เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส เลยนะคะ รุ่นท็อปสุดมาในปี สองพันสิบแปด กันเลยนะคะ อย่างที่แจ้งข่าววันนี้นะคะ ราคาหายไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราเอามาจัดโปรโมชั่นเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รุ่นท็อปสุดนะคะ หลังคาซันรูฟนะคะ ชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตหน้าหลังมาจากโรงงานนะคะ และยังไม่พอคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ต้องรีบต้องไวเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ รับประกันในส่วนของนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่ยังไม่เคยชมนะคะ เดี๋ยววันนี้จูนจะพามาชมนะคะ แบบละเอียดละเอียดรอบคันตัวรถกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมาจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะ ดีไซน์สวยมากนะคะ เป็นรถ ห้า ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และยังตัดกับกระจังหน้าสีดำสวยมากค่ะ และคันนี้นะคะ ยังได้เลขทะเบียนสวยด้วยนี่ให้กันติดรถไปได้ด้วยเลยนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง นะคะ สวยมากนะคะ อันนี้เป็นทะเบียนเดิมเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ จัดเต็มระบบนะคะ เงาเงาแบบนี้เลย มีไฟ daytime นะคะ และไฟตัดหมอกมาให้แล้ว อย่างที่แจ้งนะคะว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด อาร์ เอส นะคะ ก็จะได้นี่เลยค่ะ ชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวสวยมาก สเกิร์ตนี่นะคะ จะได้แต่งรอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซุ้มล้อนะคะ อันนี้นะคะ ก็ได้มาจากศูนย์แล้วนั่นเองค่ะและคันนี้นะคะจะได้ตัวรถสีขาวนะคะ มาพร้อมกับนะคะ หลังคาสลูปด้วยรุ่นท็อปนะคะ สีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาว สีสันสวยงามพร้อมใช้แน่นอนค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะได้แม็กตัวท็อป อาร์ เอส นะคะ ขอบ สิบเจ็ด แบบนี้เลยนะคะ และยังได้ยางใหม่นะคะ ของโยโกฮาม่านะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลย คันนี้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เบ้าโช้คนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะยังมาด้วยนะคะ ระบบนะคะ ช่วยในการขับขี่นะคะ Honda Lane Watch แบบนี้เลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ฟังก์ชันเยอะนะคะ ออปชันจัดเต็มนะคะ ต้องไม่ควรพลาดนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็สีสันสวยงามพร้อมใช้นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะ มีคิ้วกันสาดนะคะ มาให้สี่บานนะคะ แบบนี้เลยนะคะ และยังได้นะคะ รุ่นท็อปหลังคาสลูปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้สามารถใช้งานได้จริง ๆนะคะ สามารถเปิดสลูปได้ด้วยนะคะดิสเบรกนะคะสี่ล้อแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ ก็ดีไซน์เก๋ค่ะนะคะ มีสปอยเลอร์นะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วไฟเบรกด้วยสามมีครบเลยนะคะ มีกล้องนะคะมาให้นะคะ เซ็นเซอร์หน้าหลังมีครบเลยค่ะนี่นะคะ เวลาเปิดเปิดง่ายนะคะ เบาสบายแบบนี้เลยนะคะ ฝาท้ายนะคะค่อนข้างเบานะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะคะ และสำหรับโครงสร้างด้านท้ายนะคะ ให้ดูเลยค่ะ ที่ร้านเราให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะว่ารถเดิมนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ นี่ให้ดูแบบนี้เลย ภายในนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าใหม่มากนะคะ กับตัวรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เบาะหนังสีดำนะคะ ทั้ง ห้า ที่นั่งนะคะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ด้านท้ายนะคะ ยังมีที่วางของนะคะ เก็บสัมภาระนะคะ กระเป๋าเดินทางนะคะ ได้เยอะมากๆเลยนี่ ใครที่หาอยู่นะคะ ต้องรีบต้องไวเลยอ่าให้จูนให้ดูรอบรถคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะสภาพพร้อมใช้งานจริงๆค่ะ กับรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าๆแค่นั้นนะคะ นี่เดี๋ยวจูนพามาชมด้านในกันบ้างค่ะ สตาร์ทรถให้ชมกันเลยนะคะ นี่ภายในจูนบอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ เป็นระบบปุ่ม push start นะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ แล้วกดปุ่มนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำทั้งหมดทั่วห้องผู้โดยสารเลยนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองค่ะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแล้วนั่นเองค่ะ นี่ให้กล้องดูเลยค่ะ ทุกซอกทุกมุมนะคะ แผงประตูนะคะ ใหม่มากค่ะ สีดำนะคะ ทั่วห้องผู้โดยสารแล้วนั่นเองค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ สภาพใหม่จริงๆค่ะคันนี้ ในส่วนของหน้าจอนะคะ จะได้หน้าจอระบบสัมผัสนะคะ ออปชันมีเดียมีมาให้ครบเลยนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยค่ะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ใหม่มากนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮมีมาให้ครบเลย และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ อย่างที่จูนแจ้งนะคะ ใช้ไปน้อยมากๆค่ะ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถบ้านเดิมๆนะคะ มือเดียวนะคะ เลขไมล์ใช้ไปน้อยมากๆ และยังมีบัตรดูแลศูนย์แล้วนั่นเองค่ะนะคะพวงมาลัยหนัง multifunction อย่างดีเลยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้า และยังมีระบบช่วยการขับขี่ cruise control มาให้ด้วยนะคะ นี่เลยจูนอยากจะโชว์นะคะ รุ่นท็อปสุดอีกหนึ่งอย่าง จะได้หลังคาสลูปแบบนี้เลยนะคะ สามารถนะคะเปิดใช้งานได้จริงเลยนะคะ มานะคะก็ปิดด้วยระบบไฟฟ้าเพียงแค่ปลายนิ้วแบบนี้เลยอ่านี่ ใครที่ชอบเดินต่างจังหวัดคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ไปได้เยอะนะคะ เป็นรถห้าที่นั่งนะคะ ตัวท็อปเบนซินด้วยนะคะ และสำหรับนะคะนี่ค่ะ ด้านท้ายนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านท้ายนะคะ ก็ใหม่มากๆค่ะนะคะ เบาะทุกตัวนะคะ ยังแน่นยังตึงและก็ขึ้นง่ายด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้จริง ๆ เลยค่ะ ห้องผู้โดยสารนะดูโปร่งดูโล่งมากๆเลยนะคะ สามารถนะคะติดตั้งนะคะคาร์ซีท ไอโซฟิก ได้ทั้งหมดเลยนะคะแอร์นะคะ เย็นสบายหายห่วงแน่นอนนะคะสำหรับ Honda นะคะเขาทำมาดีมากๆเลยนะคะฝ้าเพดานนะคะ ก็ใสสะอาดค่ะไม่มีนะคะ ยันนะคะ หรือรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะ คันนี้นะคะ จูนฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถบ้านเลขไมล์น้อยนะคะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน ห้า ที่นั่งนะคะ เป็นรุ่นท็อป อาร์ เอส นะคะ มีหลังคาสลูปนะคะ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ จูนให้ดูทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนี่คันนี้นะคะ ไม่มีสั่นไม่มีโยกไม่มีเยิ้มนะคะ คานด้านหน้านะคะ ก็โครงสร้างเดิมๆค่ะน็อตไม่มีขันนะคะ ไม่มีขยับนะคะ แผ่นฝากระโปรงนะคะ แผ่นมอกนะคะ จากศูนย์เดิมๆยังอยู่แบบนี้เลย อย่างที่แจ้งนะคะว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ มือเดียวนะคะ มีวัดดูแลศูนย์นะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะคะ กับตัวรถคันนี้นี่จูนบอกว่าเครื่องยนต์คันนี้นะคะ นิ่งมากๆเลยนะคะ ไม่มีสั่นไม่มีโยกนะคะ ใครที่หาอยู่วันนี้นะคะ ราคาดีนะคะที่ได้มานะคะ ราคานะคะลดลงจากป้ายแดงแล้วเยอะมากๆเลยนะคะ คันนี้ป้ายแดงนะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทเลย แต่วันนี้ราคาหายไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาจัดโปรโมชั่นราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับที่ลูกค้าซื้อสดนะคะ ร้านเรานะคะ ฟรีแวตฟรีค่าโอนให้นะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดี คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนอยู่โดยประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมคันนี้คันจริงที่หน้าร้านก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลออน ค่ะ รถมือสองเป็นภาษาไทยนะคะ หาง่ายมากๆเลย ร้านเรานะคะ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลไม่ไกลไม่ไกล หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เห็นคลิปนี้ดูวิดีโอนี้อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ แต่ไม่สะดวกมานะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านนะคะ มีบริการจะส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านหรือที่ทำงานกันเลยนะคะ เพราะผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนะคะ ยังไม่สะดวกมารับรถอีกนะคะ เราก็มีบริการจะส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ กับ Honda นะคะ เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะคะ รุ่นท็อปสุด ห้า ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซินนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ และก็เลขไมล์น้อยมากๆด้วยนะคะ วันนี้จูนพามาชมคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคันอื่นๆเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ